ของแท้เลยวะมันว่ายังไงวะปกติ ก็กราบสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่เบิกประชากันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวรอกที่ผมสั่งมานะครับเบิกใหม่นี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าเป็นรอกไง ที่ผมสั่งมานะครับ เรามาดูกันเลย ปุ่ม นี่ครับ องค์ยังใหญ่อะพัสดุยังหนาครับ คือพัสดุดีจัดเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับผม นี่ คือแบบ ร้านนี้ผมรับประกันดีมาก ห่อพัสดุดีสุดๆนะครับ นี่ ตัวรอกก็อยู่ข้างในนะครับ รอกยี่ห้ออะไรสักอย่างนี้นะผมไม่เคยเล่นมาก่อนอยู่ค่ายนี้ แล้วพอรอกของผมก็มีแต่นั่นแหละไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยอยากเบิกใหม่แบบอันนี้น่าจะดีนะครับ ให้เขารีวิวกันเยอะมาก นะครับผม นี่ค่าย เดี๋ยวผม ชื่อเต็มแบบสวยๆเลยกัน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวรอบกันนะเรียบ กล้องปุ๊บนิดหน่อยถือว่าไม่ว่ากัน นะครับ นี่ อุ้ย อันนี้คือตัวรอกนะครับเดี๋ยวเราให้ดู ใบนะครับ มีสติกเกอร์ ให้ อันนี้ก็สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ วิธีประกอบอะไรพวกเนี้ยอะไรของรอกนะครับประมาณนี้ นี่ตัวรอก นี่ครับ โอ้ยไปหมุนผิด ลื่น เนี่ยฟังเสียงนะครับ ความสวยเดี๋ยวผมให้ชัดๆนะครับ นี่ครับ ตัวรอกมันก็จะประมาณนี้นี่โอ้ยนี่คือยี่ห้อค่ายของเขา นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ใช่อยู่นะครับนี่กด หมุน นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นตรงอะไรนะ ตัวดูดอะไรสักอย่างนี้แหละ5+1นะครับ รอบก็ 7.2 ดีครับขอไป อีกประมาณน่าจะวันสองวันนะครับเดี๋ยวผมเอาเอ็นมาใส่แล้วไปลองตีให้ดูเลยครับว่ามันจะเป็นไงกันบ้างไปเจอกัน อันนี้นะครับที่ผมจะมา test รอกใช่ไหมครับเซียนอะไรครับ
เซียนเก่ง
เซียนเก่ง นี่ครับผมเซียนเก่านะครับนี่เราจะมา test รอกตัวนี้อันนี้คือยังไม่เคยแตะยุ่งอะไรเลยนอกจาก ใส่เอ็นอย่างเดียวครับแล้วก็ต่อช็อคอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เริ่มเย็นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กลับจากโรงเรียนมาเดี๋ยวเราก็ test รอกให้ดูเลยครับผมไปเจอเลยนี่ครับเดี๋ยวก็ไปกันเลยดีกว่าอ่ะฝากไปแชร์ด้วยนะ มาไป test กันดีกว่า โอ้ย อันนี้คือยังไม่ได้ปรับอะไร ดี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 อยู่ดีอยู่ดีอยู่แต่ต้องปรับอ่ะไม่ปรับนี่เป็นลื่นจีบ้าเลย เบอร์3เอ้ยเบอร์2ที่เพิ่งลองปรับเบอร์3นะ โอ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่น สั้นนู้นล่ะ เดี๋ยวขอ ไม่ปรับอย่าไปเข้ามือเลยเนี่ย แต่ไก่นะ อุ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น สาม
โอกาสโอกาสโอกาส โหโคตรไกล ไกลชิบหาย ไกลกว่าเก่าเยอะ
ตีได้คุยกันเลย
เดี๋ยวตีให้ดูละ เฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งหนึ่ง
อุ้ยไกลแค่นี้ก็ไกลแล้ว
โหแต่เมื่อกี้ไกลชิบหายเลยว่ะ
มันลื่นไง
ของจริง แบบ เห็นนู้นปะ โอ้โหพอละตรงนี้ไม่ตียาก ปะเดี๋ยวเราไปตีฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าครับ
อะไร
มันดูพิลึกพิลึกไงไม่ใช่ปะ
อิอิเลย
นี่ครับเราก็ไปถึงแล้ว นะครับผม อุ้ย ปลาช่อนปะวะ ฟ้าเอากล้องมาด้วย มันไว้แปลกๆกว่าท่านผู้ชม นี่หมาย ไอ้ปื้มแล้วกล้องอ่ะ ขอยืมหน่อยเปลี่ยนตัวละเปลี่ยนตัว ทำให้มาเลยทำให้วางแต่ต้นเลย โอ้ฟู
กูครั้งแรก
สัตว์ เพราะว่าเนี่ยไว้ตกไปดูเนี่ยชุดเนี้ย ไว้ตีดีกว่านี้ขอปรับเป็นเลข4แล้วกัน โอ้โหไม่ไกลเหรอ
ตัวทำเองลงอ่ะ ตัวทำเองลงอ่ะ
ยูทูบป่ะ
เออตีอ่ะ
ไม่ค่อยเคยเท่าไหร่
แต่ไม่
มีแน่ช้อนเนี่ยตรงเนี้ย พยายามตีให้ไปถึงนู้นให้ได้เพราะว่าช้อนมันอยู่นู้น ดี เดี๋ยวตีให้ดู เป็นไง ดีไหม
ตุ้มเลย
เมื่อกี้ test อันนี้ของจริง
โอ้โห กูไม่กู้นะติดอ่ะ โหเอาดิโห ถ้าติดนู้นกูไม่กู้แล้วนะ
แต่ว่า เนี่ยถ้า กูต้องปรับความเข้าใจกับไอ้รอบนี้ก่อน มันลื่นจริง แต่ว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่
ขนาด
ไม่มีช็อตบ้างเลยเหรอวะ ตีทั้งวันก็ไม่ได้ปลาถ้ากูตีไปเนี่ย พี่วินตีไม่ค่อยดีเลยวะ ไม่ภูมิใจเลยวะ ตีแบบ อุ้ยคุมฟูได้ดีจัด
อะไรวะ เขาพูดแล้วปล่อยเลย
ไม่ใช่
อะไร
มันคุมฟูได้ดีมันฟูยาก
แต่รู้ว่าทำไงฟูง่าย
เนี่ย
กลัว
ของแท้ๆวะทำไมมันบ้ายังไงวะจะปะหู
เออ
นี่ครับ เราก็เทให้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยใกล้ๆนี่ครับนี่เอากล้องมาดูนี่กัน มาใกล้ๆนะครับอยู่แบบนี้นะถ้ามันจะโชว์ เป็นไง เสียงกันเงียบเริ่มตีให้ดูเรื่อง นี่ครับผมพูดดีๆครับ นะครับผม เนี่ย ผมก็มาโชว์วิธีการตกแบบว่า skipping นะครับผมใช่ปะวะถูกแหละ จะโชว์นะครับ ว่า skipping ให้น้องๆหนูๆดูกันนะครับนะครับจะโชว์ skipping นะครับผม ด้วยเหยื่อของ Striker นะครับ นี่ Striker มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ใช่โอเคนะครับ รอแป๊บ โอเคนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปโชว์กันเลย นี่มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู skipping เดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับ เป็นยังไงครับ skipping ของผม มันก็เหมือนกับแบกิว เอาไหมเมื่อกี้ test skipping นี่นะครับ นี่ครับคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไร เดี๋ยวเราก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับผมฝากรอกตัวนี้ด้วย ผมว่าค่ายนี้ดีเลยนะครับที่ผมใช้มานะครับผม ตั้งแต่ใช้มาผมว่าค่ายดีที่สุดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอคลิปใหม่กันเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับกระทืบไลค์เยอะนะครับ ไว้เจอกันใหม่ Let's go.